สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนนักศึกษาแพทย์จากคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล ที่ไปปฏิบัติงานในอำเภออุ้มผาง จังหวัดตาก ในการเรียนรายวิชาเวชศาสตร์ชุมชน เพื่อศึกษาปัญหาสุขภาพในชุมชน พวกเราได้ตระหนักถึงการสูบบุหรี่ โดยเฉพาะบุหรี่ไฟฟ้าในเยาวชน ซึ่งที่น่าตกใจเราได้พบว่าเด็กประถมเริ่มสูบบุหรี่ไฟฟ้ากัน พวกเราจึงเริ่มโครงการอุ้มผางไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้า เพื่อช่วยลดปัญหานี้ค่ะ ดิฉันนักศึกษาแพทย์นีรนาถ เพียวิจิตรหัวหน้ากลุ่มและ
นักศึกษาแพทย์มินนี่ ไพดงเกียรติสกุลค่ะ
นักศึกษาแพทย์คมชาญ ติรสุทธิ์ครับ
จะนำเสนอโครงการอุ้มผางไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้า เพื่อลดปัญหาเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าในเยาวชนค่ะ ค่ะ แล้วนี่จะเป็นรายชื่อที่ไปปฏิบัติงานของเรามีทั้งหมด 7 คนนะคะ ขั้นตอนของเราจะมีการพูดคุยกับหัวหน้าชุมชน ซึ่งจะรวมผู้ใหญ่หมู่หนึ่ง มีประธานชุมชนลอยฟ้า มีผอ.กองสาธารณสุขเทศบาล มีตัวแทนจากโรงเรียนในพื้นที่ แล้วตัวแทนอสม และสุดท้ายแล้วมีเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลอุ้มผางค่ะ พวกเราได้สำรวจชุมชนใน 75 ครัวเรือน เพื่อหาปัญหาในชุมชนค่ะ ซึ่งปัญหาที่เราพบจะเป็นเด็กใช้บุหรี่ไฟฟ้ากันค่ะ ขั้นตอนต่อไปของเราของกลุ่มก็คือการลงในพื้นที่เพื่อสำรวจสถิติการสูบบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ
โดยแบบสำรวจที่เราใช้ในการลงสำรวจชุมชนในครั้งนี้นะครับ ในเรื่องของบุหรี่แล้วก็บุหรี่ไฟฟ้าในโรงเรียนเนี่ยเราก็ได้อ้างอิงมาจาก WHO หรือองค์กรอนามัยโลกนะครับ ในการลงไปสำรวจเด็กจำนวน 173 คนที่อยู่ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 นะครับ โดยตัวเลขที่เราพบเนี่ยพบว่าเด็กถึง 27% เนี่ยเคยมีการลองสูบบุหรี่หรือบุหรี่ไฟฟ้า โดยที่ 22% เนี่ยเป็นบุหรี่ไฟฟ้านะครับ นอกเหนือไปกว่านนั้นเนี่ยในเรื่องของเด็กที่ไม่เคยสูบบุหรี่ที่เป็นจำนวน 73% เนี่ยพบว่า 22% นะครับอยากลองสูบบุหรี่เลยนะครับ โดยที่เหตุผลที่เราได้ไปถามเนี่ยก็พบว่าเด็กเนี่ยคิดว่ามันเท่นะครับ เห็นว่าเพื่อนสูบ แล้วก็เห็นในโซเชียลมีเดียมีคนสูบให้ดูนะครับ แล้วก็คิดว่าไม่เสียสุขภาพนะครับ ก็เลยเริ่มสูบกัน โดยเมื่อเราได้ข้อมูลที่น่าสนใจเหล่านี้แล้วเนี่ยเราก็ได้ไปทำการคืนข้อมูลให้กับเหล่าผู้นำชุมชน ก็คือนายอำเภอ แล้วก็ผู้ที่มีบทบาทก็คือคุณครูในโรงเรียนนะครับ โดยที่มีผู้เข้าร่วมในการคืนข้อมูลเนี่ยมากมายนะครับตั้งแต่นายอำเภอ นายกเทศบาลนายกเทศมนตรี ตัวแทนจากเทศบาลนะครับตำรวจตระเวนชายแดนนะครับ ทหาร ผู้รับผิดชอบงานวัยรุ่นนะครับ ตัวแทนอนามัยโรงเรียน พยาบาลจิตเวชเด็กและเยาวชน แล้วก็คุณครูจากโรงเรียนใน ภูมิภาคเนี่ยจำนวน 10 ท่านจากแต่ละโรงเรียนนะครับ โดยจุดประสงค์เนี่ยก็คือเพื่อคืนความรู้ในเรื่องของสถานการณ์ของบุหรี่ไฟฟ้าในชุมชนของอำเภออุ้มผางเนี่ยครับแล้วก็เป็นการคุยในเรื่องของแนวทางการแก้ปัญหาร่วมกันในสหภูมิภาคนะครับ โครงการที่เราได้ริเริ่มทำในครั้งนี้ที่เราไปลงชุมชนนะครับ ก็คือเราขอตั้งชื่อมันว่าอุ้มผางไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้านะครับ โดยแบ่งกลุ่มที่เราลงไปทำ ตัวโครงการเนี่ยเป็น 3 กลุ่มนะครับ ก็คืออันดับแรกคือโรงเรียนชุมชนในอุ้มผางนะครับ ที่เราได้ลงไปสำรวจกัน ก็คือเราทำเป็นกิจกรรมกับนักเรียนระดับชั้นป .4 ถึงป .6 ในการให้ความรู้แล้วก็บรรยายในหัวข้อโทษของบุหรี่ไฟฟ้า และการทักษะในการปฏิเสธ นะครับ ในกลุ่มต่อไปเนี่ยเราก็ได้ทำโครงการในส่วนของ ภาคอำเภอของอุ้มผางนะครับ ก็ได้จัดทำ MOU ในเรื่องของการเสนอบันทึกข้อตกลงว่าด้วยความร่วมมือให้กับนายอำเภอ แล้วก็หน่วยงานต่างๆ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยในการร่วมกันจัดทำนะครับ แล้วก็ สุดท้ายเนี่ยก็คือเป็นในส่วนของชุมชนอำเภออุ้มผางนะครับ ในที่นี้เนี่ยเราก็ได้จัดทำโซเชียลมีเดียที่สามารถเข้าถึงบุคคลได้ทุกช่วงวัยนะครับ แล้วก็เป็นการทำสื่อเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าให้ความรู้ แล้วก็แจ้งรายงานเกี่ยวกับสถานการณ์บุหรี่ไฟฟ้าในชุมชนนะครับ
ซึ่งนสพ.Ramathibodiก็ได้เข้าไปทำกิจกรรม You and Me Together Vape Free ในชั้นประถมปีที่ 4-6 ในโรงเรียนแห่งหนึ่งในอุ้มผางค่ะ ซึ่งกิจกรรมของเราเนี่ยก็ได้อ้างอิงมาจาก Stanford Medicine นั่นเอง จุดประสงค์ของกิจกรรมของเรานะคะ ก็คืออยากจะให้เด็กๆเนี่ยมีความรู้เรื่องโทษแล้วก็ของบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ นอกจากนี้อยากให้เขาสามารถจัดการเรื่องความเครียดของเขาเอง จะได้ไม่ต้องไปใช้บุหรี่ไฟฟ้า แล้วก็รู้จักการปฏิเสธบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ เราก็มีแขกพิเศษนะคะ ก็คือเป็นตำรวจตระเวนชายแดน แล้วก็ทหารในพื้นที่เนี่ยเข้ามาสอนเรื่องกฎหมายทั้ง 3 ข้อของบุหรี่ไฟฟ้าให้กับเด็กๆ กิจกรรมของเราก็จบลงด้วยการทำโปสเตอร์ อุ้มผางไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้า โดยเด็กๆก็ทำการแข่งขันการทำโปสเตอร์รณรงค์ไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้าในโรงเรียนแล้วก็ในอุ้มผางเองค่ะ สุดท้ายแล้วเราก็ได้ทำสื่อสังคม TikTok นะคะ โดยเป็นสื่อสังคมที่จะใช้ในการสอนแล้วก็ให้ความรู้เรื่องโทษของบุหรี่ไฟฟ้าให้กับชุมชนอุ้มผาง แล้วก็แพร่กระจายในตัวบริเวณอำเภออุ้มผางเองค่ะ สามารถ follow แล้วก็ติดตาม TikTok ของเราได้นะคะ
ในวันที่ 7 มีนาคม 2567 พวกเราได้ทำบันทึกข้อตกลงด้วย อุ้มผางไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ พวกเรามีความหวังว่าโครงการของเราจะสามารถช่วยชุมชนและช่วยโรงเรียนทั่วประเทศ และเป็นตัวอย่างในการลดปัญหาบุหรี่ไฟฟ้าทั่วประเทศค่ะ